ง วาง สัง เนทูดึง ขอให้ดวงวิญญาณคุณเม ท้องใส ในสุนทรในอุดในอภิชาติอีจันจงไปเน่าอยู่สันฟ้าดอกเทียมไก่พอไป หากมีทุกข์ขอให้สิ้นหายจากทุกข์ไปเสียหันขึ้นเมื่อเมืองบนสู่วิมานหอเก่งเหว แม่ท้องใสเอ้ยอย่ามีแนวเครื่องหวน อาทนโนจักยัง บุญกุศลที่ลูกเจ้าได้สร้างหลานเจ้าได้สร้างญาติพี่น้องเจ้าได้สร้างให้น้ำอยู่ดอกซอยสวง ขอให้แม่ผู้เสวยทิพย์ดลนั้นสุขสำราญเกษมสันตลอดกันหรือกับอย่าด่วนจุติง่ายแง่ ลูกทั้งหลายสิขอหมายจิตต่างอธิษฐานเจตใจ แม่เอ๋ยเกิดในชาติใดๆให้มาเกิดเป็นเมียเป็นลูกเป็นเต้าเป็นญาติพี่น้องดอกของ เจ้าตลอดไป จนกระทั่งมาใดหันเข้าสู่เมืองนิพพาน อันวงวานเครือก่อจังค่อยจบดอกลงสิเหียน ขอทวินพระพ้นเจียวสามประการอยู่ทรง ด้วยเดชะอานิสงส์ที่คุณพ่อกอบแม่ปุ้นพร้อมด้วยลูกและเต้าญาติพี่น้องทำมือนี้ให้เป็นปีนกเครื่องหมายชื่อว่าสิ่งชั่วร้ายอย่ามายองมายิงตลอดปีแสนนั้นโกดกือขันกองละหาน อย่ามาพานอย่ามาพอ อย่ามาสอง ขันมา สองอย่ามาเยี่ยมอย่ามามองด้วยอำนาจใจรัดแก้วให้น้ำอยู่ดอกลักษา ว่า คุณพ่อกอบแม่ปุณเอ้ย ลูกเต้าสู่ผู้สู่คนบัดนี้ คุณแม่ทองใสอิดจันทร์ นายอุดอิดจันทร์ นายอภิชาติอิดจันทร์ แล้วก็นายสุนทรอิดจันทร์ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากพ่อจากแม่จากลูกจากเต้าได้สร้างได้ก่อให้แล้ว บัดนี้สิลาลูกลาเต้าขึ้นสู่สวรรค์ก่อนเด้อลูกเต้า ผู้สร้างบุญกุศลให้แก่แม่แก่น้องแก่นุ่ง นับตั้งแต่มื้อนี้หมู่เจ้าสิไปไกลไปไกลทางใดให้ทำมาค้าขึ้นเด้อบัดนี้ แม่ขอลาก่อนลา บัดนี้ลาพี่ลาน้องขึ้นสู่สวรรค์ ว่าลาเด้อ พ่อกอบแม่ปุณเอ้ย ลาไปคง ภูมิหลวงก่อนเด้อ กรรมในเมืองมนุษย์ไต เมียลาแล้วน้องอาแล้ว ให้อยู่ดีแล้วล่ะนะ หลวงคำ ให้แม่มาดอกถึงบ้านว่า โอ้ย หลวงพ่อว่าให้พากันเอิ้น เป็นหยังบ่เอิ้นเนาะ เอาเอิ้นเด้อ บัดนี้เอาเอิ้นดีแท้ๆ หลวงพ่อสิฟังว่า มาเด้อ
เอ้ย แม่ทั้งหลายเอ้ย ทั้งลูกทั้งเต้าเป็นเด็กผู้เด็กผู้นั้นมารับมา
ให้สา
ประการฉะนี้
สาธุ